เป็นไงบ้าง
ดีใจครับรู้สึกว่ารู้สึก เพลงสนุกนะครับเนาะ
นานี้จะเต้นไหมล่ะ
อะไรนะครับ
เต้นไหมล่ะ
<laughs> อยากไม่จริงๆวันนี้ดีใจครับที่ได้มาร่วมงานแบบเกี่ยวกับแฟชั่นอะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้ได้มีโอกาสเวิร์กช็อปเกี่ยวกับดีไซน์เสื้อผ้าแล้วรู้สึกว่าเราอินแล้วรู้สึกแบบมัน สมองมันพุ่งพล่านมันชอบอะไรเงี้ยใช่ใช่ครับดีใจครับดีใจมาก happy
เราแบบอินอะไรเป็นพิเศษคะ
อินกับสิ่งที่ต้องเวิร์กช็อป
อ่าได้ไปทำอะไรบ้างเมื่อกี้นานี้ได้ทำอะไรบ้าง
แบบในการดีไซน์เสื้อผ้าแบบเมื่อกี้ในนี้ได้มีการวาดภาพแบบดีไซน์นิดหน่อย
โชว์ซิโชว์ซิโอ้โห
ยัง มันยังไม่เสร็จเลย
ไม่เป็นไรขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
นี่ครับ
ไม่ใช่ ตลกนะเราอ่ะ
นี่
เออ ต้องเป็นชมพูกับฟ้าเหรอคะ
อะไรนะครับ
ต้องเป็นชมพูกับฟ้าเหรอคะ
อ้าว ก็เป็นกางเกงยีนกับเสื้อชมพูไง อะไรนะครับ จากความคิดตัวเอง
อ๋อคือในใจคิดว่า ชอบสีชมพูชอบฟ้าอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใส่กางเกงยีนก็ต้องสีฟ้า
อ่า
ครับผม
เออ
อะไรนะครับ อันนี้มันเป็นลายเสือนะ แต่อาจจะยังไม่ค่อยเห็นยังไม่เสร็จครับ
อ๋อมันดูเข้ากันนะคะชมพูฟ้าเออเข้ากันมากเลยค่ะ
เข้ากันไหม ครับผม ครับ
ชอบไหมคะ
ชอบครับ
เออชอบสีชมพูฟ้า
ชอบทุกสีเลย
อ่ะพอได้ลองทำแล้วเป็นไง
ดีใจครับดีใจรู้สึกว่า มันเป็นหนึ่งอย่างที่เราชอบแล้วเราอินแล้วเราพอเราได้ทำก็ happy อยู่กับมันแล้วแบบมีความสุขดีครับ
เพราะว่าจริงๆนานี้ก็เป็นคนชอบแฟชั่นอยู่แล้วปะ
ใช่ครับใช่ใช่ไม่กล้าบอกเลยอ่ะ ใช่ชอบแฟชั่น <laughs> อ่ะครับผม
ทำไมอะทำไมถึงไม่กล้าบอก
เออเขิน
ไม่เราเป็นแบบว่านี่ global brand แบบแฟชั่นอยู่แล
โอ้โห
้ว
ขอบคุณครับสาธุขอบคุณครับ
มันก็เลยบอกว่าโดยปกติคือ match
ครับ
เสื้อผ้า ของตัวเองอยู่แล้ว
ไอ้นะครับ
เรา match เวลาออกไปไหนเรา match ตัวเองอยู่แล้ว
แมทตัวเองอยู่แล้ว
เออ
ใช่ครับก็แล้วแต่แต่ละวันครับแต่ละวันอันนี้ก็จะแต่งตัวตามที่เราอยากแต่งแล้วกันใช่ครับ
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นสไตล์ของนานี้จะเป็นแบบไหนอะ ที่
โอ้แต่สไตล์ของตัวเองแบบ มันไม่มีเลยไม่มีเลยแล้วกันเพราะว่าของอันนี้จะแต่งตาม feeling เลยแบบว่าวันนี้อยากแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยไม่ค่อย
อ่ะ
fix ใช่
ถ้าเป็นลุคสบายๆอย่างเงี้ยโดยปกติจะแต่งแบบไหน
รู้สบายใช่ไหมครับ
เออหมายถึงแบบว่าถ้าออกไปข้างนอกแบบไม่ได้ไปทำงานแล้วลุคสบายๆของนานี้เป็นแบบไหน
ถ้าไม่ไปข้างนอกอยู่ห้องครับ อยู่ใส่
ก็คือไม่แต่งเลยแหละ ถึงจะไม่แต่ง
ใส่ ใส่แบบเสื้อยืดกางเกงแบบสบายสบายอะไรเงี้ยใช่ใช่
อ่า อ่ะแต่ถ้าแบบว่าไม่ได้ออกไปทำงาน จะแต่งตัวแบบไหน
แต่ต้องออกไปข้างนอกใช่ไหมครับ
ใช่
ที่แน่ๆกางเกงกับเสื้อต้องใส่ละ ไม่คือ <laughs> จะบอกว่าไงครับมันแล้วแต่อารมณ์เราอ่ะใช่ใช่เอาบางทีขาสั้นบางทีขายาวอ่ะบางทีแขนสั้นแขนยาวบางทีมีแจ็คเก็ตคลุมบ้างเสื้อยืดแบบ
เออมีแบบว่าสมมติ
เล็กบ้าง crop บ้างอะไรแล้วแต่ครับใช่ใช่
อ่ะแล้วถ้าสมมติไปกินข้าวกับเพื่อนอย่างเงี้ย
ครับ
เวลาไปกินข้าวกับเพื่อนแล้วแต่
กินข้าวกับเพื่อนจะแต่งตัวที่ไม่ให้เสื้อผ้าที่เลอะได้เพราะว่าส่วนใหญ่อันนี้ชอบเสื้อเลอะกินข้าวเสร็จแล้วมันชอบเลอะ
จริงเหรอ
จริงครับจริง
เป็นคนที่กินข้าวเสื้อผ้าเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ถ้าจะต้องไปกินข้าวนะครับก็จะพยายามใส่เสื้อที่เรารู้สึกว่าเลอะเราไม่ค่อยเสียดาย ใช่
คือเป็นคนกินอะไรก็คือเลอะเหรอ หรือต้องเป็นอาหารประเภทไหนที่แบบ
ส่วนใหญ่ครับบางทีเราตักอย่างเงี้ยแล้วมันตก เนี่ยเขาจะตักแล้วมันตก
เอางี้ไปกิน10 ครั้ง เลอะกี่ครั้ง นาทีทั้ง10นี่คือไอ้นี่เลยนะ
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นอาจจะสัก ห้าหกแล้วกันใช่ครับใช่
ก็
แต่เราไม่
เลย 50%เลยนะ
นิดเดียวครับมันพักได้ไม่เป็นไรครับใช่ครับ
ใช่คือมันเป็นเพราะอะไรอะคะเคยถามตัวเองไหมว่าทำไมเราถึงแบบ
ถามครับเวลากินน้ำที่ห้องเนี่ย จะนอนแล้วนะจะนอนแล้วนะนี่ก็ยกน้ำดื่ม เปียกที่อกก็แบบ ปากเรารั่วเหรอเนี่ย มันแบบ เออ
จริงเหรอ
มีปัญหากับตัวเองใช่ครับ
คือแบบบางคนอะเขาแบบว่าโอเคกินก๋วยเตี๋ยวมันอาจจะแบบกระเด็นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือของนานี้ไม่มีแยกประเภท
ในนี้ไม่ค่อยมีแยกประเภทจะประเภทไหนก็ มีติดกลับบ้านไม่กางเกงก็เสื้อครับใช่
ก็ได้หมด
ทุกวันนี้นะนี่ซื้อ เหมือนเป็นน้ำยาที่แบบเอาไว้ เวลา มันเลอะแล้วเราก็ถูถูใช่ครับ
จริงๆแบรนด์พรีเซนเตอร์เข้าได้นะคะ
โอ้ยยินดีเลยครับ
เพราะอะไรเพราะอะไร
โอ้ยนันนี้ชอบซักผ้าแล้วก็ เวลาเสื้อเลอะบ่อยเลยครับบางทีนันนี้ซักไม่ค่อยออกครับเพราะว่ายังไม่มีผงซักผ้าดีๆมาใช้สักทีเลยครับ
เออ
แล้วก็ทำความสะอาดบ้านนะครับนันนี้ชอบทำความสะอาดมากนะครับแต่ว่าบางทีห้องอาจจะไม่สะอาดมากเพราะว่ายังไม่มี product ที่มาช่วยนันนี้โอ้ยแย่จัง เครียดเลย
เพราะว่าเราต้องการแบบว่าน้ำยาที่แบบว่าสามารถล้างเสื้อผ้าได้เลย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เออเพราะว่ามันไม่ใช่แค่นานี้ไงเพราะลูกเราก็ซนเกิน
เนียวหน้าสมายใช่ไหมครับ
แล้วก็ ซนเกินแสบเกิน
ค่อนข้างปวดหัวเลยอะไรนะครับ อะไรนะครับ
บอกว่านานี้ใช้ได้ลูกเราก็ใช้ได้
ใช่ก็ขอฝากสมายเนียวหน้าด้วยนะครับ ลูกๆจะได้มีเสื้อผ้าสะอาดสะอาดใส่ไปโรงเรียนครับผม
สรุปเรามีลูกกี่
ตอนนี้ก็ต้องสองคนครับใช่ครับ
อ๋อต้องรับผิดชอบอีกด้วย
ต้องรับผิดชอบทั้งหมดครับเราเกิดมาพร้อมๆกันครับผม
อ๋อ
อย่างล่าสุดรู้สึกไงว่าลูกคุณไปก่อวีรกรรมเอาไว้ในงานโรงเรียนเยอะแยะไปหมดเลย
นันนี้อาจ จะค่อนข้างทำงานแล้วไม่ค่อยได้ทันตามแต่ว่าข่าวไวเพราะว่าทุกคนมาฟ้องไวมากอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็ แทบจะทุกสถานการณ์ที่ ทำให้เราไม่คือเอาง่ายๆนะครับ ก็ฝากถึงนีออน่าแล้วกันตอนนี้ รู้สึกว่านีออน่าอย่าทำให้มิตรภาพของพ่อกับเพื่อนๆในตึกได้ มีปัญหากันเลยนะใช่อย่างกับเปรมอะครับใช่ครับในนี้ก็ ค่อนข้าง happy กับเปรมเลยครับพอเห็นนีออน่ากับ เปาดี้แล้วก็ กลัวมิตรภาพเราจะเปลี่ยนไปใช่ครับ
บอกเปรมไหมว่าเออขอโทษนะที่ลูกเราแสบเกินอะไรอย่างเงี้ย
คุยกันครับแต่ว่าเปรมบอกว่าเด็กวัยกำลังนี้ก็อย่างเงี้ยแหละครับล่าสุดเปรม stream เกมให้นานี้ดู ตอนนั้นนานี้จะไปนอนละ นานี้บอก เปรมถ้ามีเกมอะไรบอกนะเปรมบอกนานี้อย่าเพิ่งไปนอนตอนนั้นดึกมากนะครับนานี้อย่าเพิ่งไปนอนเรามีอะไรให้ดูนี่เปิดเกมมาเป็นเกมผีครับโอ้โห โหดมากแล้วเปรมโหดมากครับใจถึงมากกระโดดถีบขาคู่ในเกมใส่ผีอะพี่ผมแบบ respect
เราจะไปเล่นกับเขาบ้างไหมล่ะ
ไม่เล่นครับดูเฉยๆกลัว
อ๋อ
เปรมบอกว่านันนี้เล่นไม่ไหวหรอก
อ่ะอยากบอกอะไรเพื่อนๆไหมเพื่อนๆไหม ที่ลูกเราไปทำไว้
ก็ ขอโทษแทนนีออน่ากับสมายด้วยนะครับเพื่อนๆในตึกนะครับก็ถ้าลูกๆของพวกเราของสกายกับนานี้แล้วกันที่ไปเผลอล่วงการกระทำรุนแรงกับลูกใครก็ ขออภัยด้วยนะครับอย่าโกรธกันนะเรายังเป็นสัมพันธ์ไมตรีต่อกัน ครับผม
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ ถ่ายรูปก่อนนะลูก เดี๋ยว